หนีห่าวค่ะทุกคนวันนี้เรามาพบกับกิจกรรมรังผึ้งสุด cool สกาเหินเวหา ทะลุเสียดฟ้าไปหาพระอินทร์หรือทุกคนว่าทะลุไปหาเจดีย์ทุกคนรู้หรือเปล่าสกาเหินเวหามีพลังงานบางอย่างที่เรียกว่า เจาะแบบตะลึงคล้ายเพลงอนันต์อันวาเลย เพลงบอกอายุเลยนะเนี่ยทุกคนกลับมาที่ status สุดเทพของสกากันดีกว่า เจาะเกราะบวก 2 อัตราลั่นบวก1แถมกิจกรรมนี้มาพบกับซองควงและ ice wall ด้วย เรามาหมุนกันเลยดีกว่าจะรีบเหินเวหาไปเจอเจ จากนี้เราก็หมุนรัวๆกันเลยนะคะทุกคน ในระหว่างที่หมุนไปนี้ก็อยากจะถามทุกคนว่าทุกคนชอบสกาเหินเวหาตัวนี้กันหรือเปล่าลองคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะคะ ทีนี้ก็ไม่รู้แล้วว่าหมุนไปกี่รอบนะคะ ทุกคนลองคอมเมนต์บอกกันหน่อยว่าหมดกี่ diamond นะคะ ทุกคน และในจังหวะนี้นะคะ ทุกคนก็หมุนได้โทเค็นครบแล้วนะคะ เราไปแลกกันเลยดีกว่า ก็กดแลกไปเลยนะคะ ทุกคนใช้ 100 โทเค็นนะคะ เป็นสกาเหินเวหา